สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้หนิงก็จะมาเล่าเรื่องนะคะสำหรับเรื่องราวความสำเร็จของสาวสายฝอนะคะที่หนิงได้เป็นโค้ชให้นะ วันนี้ก็อยากจะกราบงามๆกลางหว่างอกนะคะที่คุณพี่ได้ส่งเรื่องมาให้หนิงได้พูดเนาะคุณพี่ขานะคะ คนไหนที่ 57 58 ปลายปลาย ยกมือขึ้น นะเป็นกำลังใจให้ ซึ่งเรื่องนี้คุณพี่บอกว่าช่วงที่คุณพี่ได้เดินทางนะคะ สายฝอเนี่ยช่วงอายุ 57 58 พอดีเลยเนาะแล้วคุณพี่ก็ประสบความสำเร็จก่อนที่จะมีโควิดเข้ามา ก่อนนั้นนะคะ เป็นโค้ชให้นะคะ แล้วหลังจากนั้นไม่นานแกก็ประสบความสำเร็จ แล้วจากเด็กบ้านนอกนะคะ จากเด็กบ้านนอกเลยสาวอุบลเรานะคะทำนานี่แหละทำนามานะคะ เป็นเด็ก ทำไร่ทำนาเรามา ไม่ได้ว่าทำงานการดีด้วยนะคะ จบป.6 เองด้วยนะคะ แต่ด้วยที่ความบากบั่นแล้วก็มุ่งมั่น แกบอกว่าพี่โชคดีที่แกพอจะได้ภาษา เพราะแกเป็นคนที่ชอบฟังภาษาอังกฤษ เป็นชอบคน ชอบที่จะแบบฟัง จะให้เรียกอะไร อะไรที่เป็นภาษาอังกฤษแกชอบฟัง แกชอบศึกษา แกชอบอ่าน อย่าลืมนะคะไอ้เรื่องพวกนี้อะไรที่พวกนี้ถ้าเราตั้งใจเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องจบอะไรนะคะ แต่พอแกชอบอ่านชอบคุย ชอบแบบ ฟัง ทุกอย่างแกจะพยายามที่จะฟังเป็นภาษาอังกฤษ และแกก็พยายามจำแกจำนะคะ แล้วก่อนที่แก จะเดินทางมานะคะ เดินทางมาอยู่อเมริกาเนี่ย แกก็ได้เข้ามาเรียนภาษาอังกฤษกับหนิงอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ประมาณ 6 เดือน หลังจากนั้นพอแกเริ่มมั่นใจว่าแกโอเคแหละนะคะ แกก็ได้ตัดสินใจที่มาอยู่ อเมริกานี่แหละ แกว่าขอให้พอได้นิดหน่อยแหละ คืออ่านออกเขียนได้อะไรเงี้ย ตอนนั้นแกสื่อสารกับสามีแกได้อยู่นะ พอได้นะคะ พอได้เพราะว่าแกชอบ ไม่จำเป็นว่าคนเราจะต้องแบบ จบม.ปลายจบม.ปลายจบปริญญาเสมอไปนะคะป.6 ก็พูดได้ถ้าเราใส่ใจฝึกฝนกับมันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ แกก็มาใช้ชีวิตอยู่ที่อเมริกา แกบอกว่ามันเหมือนกับเป็นการฉุดชีวิตแกขึ้นมาเลยจากที่แบบบ้านนอกที่เราไม่เคยเห็นแสงสีสีวิไลอะไรเลย กรุงเทพก็ยังจะไม่ค่อยได้เข้านะคะ พอมาอยู่ที่แบบว่าพลิกหน้ามือเป็นหลังมือเลยพลิกจากหลังมือเป็นหน้ามือเลยว่าง่ายๆ แล้วแกบอกว่าชีวิตแกเนี่ยมีความสุขมากๆ สามีดูแลทุกอย่างนะคะ สามีให้ความสุขนะคะ พากินพาเที่ยว คือเปิดหูเปิดตาแกเปิดโลกทัศน์แกทั้งหมดเลย ซึ่งสามีเนี่ยดีมากๆ แกเป็นคนแก่ที่แบบใจดีใจเย็นมากๆนะคะ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะ ได้กินได้เที่ยวอยากซื้ออะไรได้ซื้ออยากจะ อยู่แบบอยู่สบายเอาง่ายๆนะคะ แกบอกแบบอยู่สบายเลยอ่ะคุณหนิง แล้วก็ทำให้ตัวแกเนี่ยไม่เคยลืมแต่แม้แกจะสบายขนาดไหนแกบอกว่าแกไม่เคยลืมเลยนะคะ ว่าแกเคยลำบากมานะคะ แกก็ยังส่งเงินส่งทองนะคะ ให้ลูกเต้าอยู่ที่ อุบลอยู่เลย ก็ทั้งที่แกไม่ได้ทำงานแต่สามีก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะ ยังส่งเงินแบบเลี้ยงหลาน ส่งเงินแบบว่าให้หลานเรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งก็นั่นก็คือความรับผิดชอบของแกที่แกบอกนะคะ แกก็รอที่จะกลับประเทศไทยเหมือนกัน เพราะว่าประเทศไทยเปิดเมื่อไหร่ คือแบบสามารถกลับได้โดยที่มีปัญหาเนี่ย แกก็จะพาสามีกับแกเนี่ยก็จะเดินทางกลับไทยเพื่อไปเที่ยวไปพักผ่อนเหมือนกันนะคะ ซึ่งหนิงมองว่า เรื่องปัญหาพวกนี้นะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือภาษาที่จะทำให้เราเนี่ยได้ประสบความสำเร็จก็คือภาษาในการสื่อสาร และที่สำคัญก็คือความตั้งใจของคุณนะคะ ทุกอย่างมันไม่มีการที่คุณจะยอมแพ้ ถ้าคุณยอมแพ้นะคะ คุณไม่สามารถที่จะทำอะไรได้สำเร็จเลย อยู่ที่ใจคุณล้วนๆเลยนะคะ ว่าคุณจะสำเร็จไม่สำเร็จ ทุกอย่างมันยากเย็นอยู่แล้วค่ะ มันยากไม่ว่าจะอะไรก็แล้วไม่ว่าจะเรียนภาษา ไม่ว่าจะหาสามี มันยากอยู่แล้วค่ะ เพราะอย่าลืมนะคะ ถ้าเราอยากจะมีชีวิตที่ดี สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องทำคือคุณต้องใจเย็น แล้วก็เลือกเฟ้นคัดสรรมันนะคะ อย่ารีบว่าจะตัดสิน เอาคนนี้แหละกลัวมันจะไม่ได้ ตัดสินเลยรีบเลยไม่ได้นะคะ คุณจะต้องใจเย็นๆแล้วก็นะคะ ให้เวลากับตัวเองในการเลือกเฟ้น อย่าที่ลืมเวลาเราลงทุนอะไรไปก็แล้วแต่อย่างเช่นไม่ว่าจะลงทุนเรียนภาษา ไม่ว่าเราจะลงทุนแบบว่า ให้โค้ช เวลาคุณประสบความสำเร็จคุณนึกถึงว่า เงินที่คุณลงไปนั่นน่ะ มันน้อยนิดเลย เวลาคุณสำเร็จคุณซื้อทั้งชีวิตคุณซื้อทั้งชีวิตครอบครัวคือให้ชีวิตครอบครัวคุณสบาย มันคือการลงทุนระยะยาวหนึ่งจะพูดแบบนี้ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ใจเราคิดเลยค่ะ บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยตอนนี้มันไม่ได้โน่นนี่นั่น แต่ถ้าคุณลองคิดดูดีๆว่า เงินไม่กี่พัน มันทำให้ชีวิตเราและชีวิตครอบครัวเราเนี่ยประสบความสำเร็จ แล้วการที่เราเรียนภาษาอังกฤษเนี่ยมันทำเพื่อตัวเอง มันไม่ได้เพื่อใครทั้งนั้น แล้วมันก็ไม่มีใครที่จะมานั่งสอนเราฟรีด้วย โอเคไหมคะ อันนี้คือสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องฝึกฝนเท่านั้นนะคะ อย่าไปคิดว่าเฮ้ยความจำไม่ดีอะไรไม่ดี คือเราเป็นทำตัวเป็นขั้วลบที่จะแบบทำให้ตัวเราแบบผลักตัวเองออกจากสิ่งที่คุณจะประสบความสำเร็จ แต่ถ้าคุณคิดว่า ตั้งใจว่าเราต้องได้สิ เราต้องได้สิ เราต้องมั่นสิ เราต้องประสบความสำเร็จสิ คุณจะรู้ว่าอะไรที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จ คุณจะลงมือทำทันที นั่นหมายถึงว่าความสำเร็จมันมารอคุณอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าคุณจะไขว่คว้าแล้วเดินไปหามันถึงหรือเปล่า นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องคิดและลงมือทำหนิงจะบอกเลยว่ามันคุ้มกับชีวิต แม้แต่ตัวหนิงเอง หนิงยังบอกว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ย หนิงลงทุนในการเรียนภาษาอังกฤษเนี่ย มันคุ้มกับการที่หนิงได้มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่เหมือนกัน และหนิงก็มีความรู้สึกว่าคุณพี่คนนี้นะคะ มีความคิดคล้ายๆกับหนิงเลย เหมือนแกให้หนิงเป็นโค้ชแล้วแกเอาแนวทางหนิงไปใช้แบบเต็มๆเลย แกเลยประสบความสำเร็จกับชีวิต แล้วก็มีความสุขจนทุกวันนี้นะคะ อยากจะบอกให้ทุกคนว่าเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆ อะไรที่คุณลองคิดดูแล้วมันคุ้มลองทำเถอะค่ะ เพื่ออนาคตของเราแล้วให้คุณเนี่ยได้มีความสุขที่ยั่งยืน ไม่มีอะไรได้มาฟรีๆในโลกนี้ ยิ่งสมัยนี้นะคะ ปี 2022 ทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดนะคะ ยิ่งฝรั่งฝรั่งก็ยิ่งจะไม่ค่อยจะมาให้คุณอะไรง่าย ๆ แต่ถ้าคุณไม่เจ๋งพอแล้วคุณไม่ใจเย็นพอที่จะรอเลือกเฟ้นชีวิตคุณก็ไม่มีทางที่จะมีความสุข คุณจะทุกข์อยู่ขนาดไหนถ้าคุณไม่ลงมือทำนะคะ คุณจะยืนย่ำอยู่กับที่ หรือคุณจะพยายามก้าวออกมาจากสิ่งที่คุณอยากได้ บอกเลยมันไม่มีอะไรง่าย แต่ถ้าเมื่อคุณได้แล้ว คุณจะมีความสุข ไปแล้วฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้หนิงด้วย อย่าลืมกดแชร์วิดีโอนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกัน ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ